โอ้สัตว์นักรอยเด้อ โอ้ โอ้ สัตว์นักรอยเด้อแกจะถือนอดงตะปูสัตว์ ทักทายทักทาย แล้ว แล้ว ถือนอดงตะปู
เนี่ยนะครับใครอยากเอาข้าวไปขายนะครับ เนี่ยไปขายได้เลยนะครับเนี่ย ข้าวเปลือกนะครับสวยๆนะครับ นี่เลย โอ้เรือรถโอ้ ล็อกนี้หมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาเกี่ยวนานี้ต่อเลยนะครับท่านผู้ชม คันนู้นก็เอาไปลงแล้วนะครับ ลงที่สนามฟุตบอลนะครับ นี่นะครับฟางสวยๆนะครับเอาไปให้วัว นี่ก็เกี่ยวต่อเนื่องกันเลยนะครับ จะลงต่อ นาล็อกนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับเกี่ยวเสร็จก็จะได้พืชผลนะครับ ส่วนฟางนะครับฟางเขียวๆสวยๆนะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้วัวนะครับเนี่ย วัวก็จะชอบกินฟางแบบสดๆนะครับหอมๆนะครับเนี่ย ฟางก็มีราคานะครับท่านผู้ชม ของดีเลยนะครับฟางเนี่ย สามารถที่จะอัดเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ไว้ให้วัว กินนะครับ ช่วงนี้ก็สายแล้วนะครับแดดก็ช่วยได้เยอะนะครับช่วยไล่ความชื้นไปบ้างนะครับถึงไม่เปียกมากนะครับ โชคดีนะครับที่รถมันไม่ติดนะครับแล้วก็เป็นรถคันใหญ่ที่ พ่นลมนะครับ พ่นฟางออกดีนะครับไม่ติดนะครับ แล้วก็เกี่ยวออกมาไม่มีน้ำเจือปนเลยนะครับ เกี่ยวแบบนิ่มนวลเลยนะครับนิ่มๆไปเลยนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ เนื่องจากคันใหญ่ลมมันจะแรงนะมันพ่นออกดีนะครับ แต่รถเล็ก สามารถที่จะเกี่ยวได้แต่ก็ต้องเสี่ยงกับน้ำนะครับแล้วก็ มันสำลักน้ำนะครับ มันจุกนะครับ กำลังแรงม้าไม่ถึงนะครับ อันนี้เนื่องจากเป็นเครื่องที่ใหญ่นะครับก็ พ่นสบายๆนะครับเกี่ยวนิ่มๆไปเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้พนักงาน เอาฟางของเรานะครับนี่ ตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศ เกี่ยวข้าวกันนะครับส่วนฟางนะครับก็เอาไปให้หญ้า ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมส่วนฟางก็เอาไปให้วัวนะครับ ฟางเขียวๆนะครับเนี่ยเป็นอาหารอันโอชะของวัวเลยนะครับเนี่ย เอาไปให้วัวนะครับอาหารวัวอย่างดีเลยนะครับเนี่ยหญ้าเขียวๆนะครับ ตอนนี้เหลืออีกล็อกเดียวนะครับเนี่ย อีกสักครู่ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ตัดภาพมาที่ ลานตากข้าวกันเลยนะครับเดี๋ยวมาชมนี่นะครับ เราจะตากข้าวกันตรงนี้กันเลยนะครับจะเป็นสนามฟุตบอลนะครับ เราก็ เกลี่ยข้าวลงมาตากเป็นกองๆนะครับท่านผู้ชม ใครที่ทำนาเสร็จนะครับสามารถที่จะตากข้าวนะครับเอา ตากข้าวได้นะครับ จะเก็บจะขายนะครับจะไว้เข้าโรงสีนะครับ แปรรูปเป็นข้าวสารอะไรได้หมดเลยนะครับจะตุนราคาก็ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าถ้าราคาไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปขายนะครับ เก็บไว้กินเองเลยนะครับ นี่นะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับตอนนี้ ก็ตากข้าวไว้นะครับถ้าใครมีข้าวสวยๆนะครับเก็บตุนไว้แล้วแต่เราเลยนะครับ จะขายก็ได้หมดเลยนะครับจะไปแปรรูปเป็นข้าวสารนะครับ หรือเก็บเป็นข้าวพันธุ์ไว้ปีหน้าก็ได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ช่วงนี้ก็แดดเปรี้ยงๆนะครับ ก็รีบ ตากข้าวนะครับ ใครตากพ้น ฝนพ้นน้ำนะครับ ไม่เปียกนะครับ กว่าจะ เกี่ยวเสร็จอะไรเสร็จนะครับ มาตากโดนฝนโดนอะไรไม่ดีนะครับ ก็รีบ ช่วงนี้แดดดีนะครับ ก็ต้องรีบฉวยโอกาสตากแล้วก็ จะเก็บจะขายก็ได้หมดเลยนะครับเนี่ย ช่วงนี้รัฐบาลนะครับ รัฐบาลก็ราคาข้าวไม่ดีนะครับ พี่น้องประชาชนต่างๆ ก็พากัน ตากข้าวเก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะตุนราคานะครับ ราคาดีแล้วก็จะนำไปขายนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็บางส่วนก็ นำมาตากนะครับ ตากไว้ อันนี้ไว้ น่าจะไปสีเป็นข้าวลงสีสีเป็นข้าวสารมาไว้หุงกินหุงรับประทานนะครับ ทำนาด้วยนะครับ แล้วก็ค้าขายไปในตัวนะครับ นะครับ ร้านก็ยังเปิดนะครับ บางวันก็ดึงประตูลงนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้แดดมันเลียของนะครับ เลียของเนี่ยมันจะซีดนะครับ บางทีก็ปิดลงเพื่อที่จะ ไม่ให้ฝุ่นนะครับ ฝุ่นอะไร มันเข้านะครับ แล้วก็แดดไม่เลียของเสียหายนะครับ บางวันก็ซ่อมรถอยู่ตรงนี้มันร้อนนะครับ แดดร้อน แดดร้อนก็ มาซ่อมอยู่ข้างในนะครับ เย็นๆนะครับเนี่ย ดึงประตูลงครับ มันจะซ่อมแล้วมันจะ เย็นสบายดีนะครับ มันจะไม่ร้อนนะครับ ถ้าซ่อม ร้อนด้วยเหงื่อแตกด้วยอะไรด้วยนะครับ มันทำงานไม่ คล่องนะครับ ไม่ดีนะครับ ก็เลยทำในร่มนะครับ ดึงบางทีก็ดึงประตูนี้ลงครับ ก็ใคร จะทำนาด้วยนะครับ ค้าขายไปด้วยก็ดีนะครับ ทำได้หลายๆอย่างจะดีครับ เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชม เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็หาอะไรทำหลายๆอย่างนะครับ ที่จะมีรายได้นะครับ บางพื้นที่ก็ฝนตกนะครับ ฝนตก แดดออกนะครับ พอเราเอาข้าวมาตากนะครับ ข้าวมาตากฝนก็ตก พอเราเก็บแดดก็ออกนะครับ โอ้โห นะครับ มันจังหวะมันไม่แน่นอนนะครับ นี่นะครับ แดดเปรี้ยงๆก็รีบตากรีบเก็บนะครับ จะเอาไปขายหรือจะเอาไปเข้าโรงสี หรือจะเก็บตุนราคาไว้ได้หมดเลยนะครับ วันนี้ร้านก็ยังเปิดอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ใครแวะมาหาอะไรทำอะไรได้หมดเลยนะครับเนี่ยอยากได้อะไรชิ้นไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ